ครับพอผ่านจุดแรกนะฮะปุดจุดผ่าน ตรงนี้นะฮะจุดแรกเขาจะให้ชูบัตรนะครับ ชูบัตร ชูบัตรนะฮะแล้วก็เดินมานี่ เจ้าหน้าที่ก็แจกดอกไม้นะฮะเอ้ยแจกเทียน เอ้ยแจกดอกกุหลาบแล้วก็หนังสือ โบชัว นะฮะอย่างนี้นะฮะ คุณพยาบาลครับ
ครับผม
ช่วยกดรูปให้ผมสักไม่ต้องกดอะไรนะครับเพราะว่าผมถ่ายวิดีโอให้กดอย่างนี้เลยครับกดตรงรูปกล้องอย่างนี้มันจะเป็นรูปชัดตัวอื่นไม่ต้องกดนะฮะ
ได้ได้ ได้ได้ เดี๋ยวนะ กดแค่รูปกล้องเหรอ
ครับผมกดแล้วก็ไม่ต้องกดอย่างอื่นนะฮะ
กดกี่ กดกี่ครั้ง
ครับผม
กดครั้งเดียว
ครับกด
เปลี่ยนเปลี่ยนท่าไหม
มันจะเป็นการถ่าย
เหรอ โอเค อ่ะ
ขอบคุณมากมากครับขอบคุณครับ
ครับผม ไปดูนะมันจะเฉียงมันจะถูก
โอเคขอบคุณครับ วานให้คุณพยาบาลถ่ายรูปให้นะฮะ เดี๋ยวเราต้องรีบเดินนะรีบเดิน น้ำตาสิไหลอีกล่ะ เขาจัดสวยมากเลยนะจัดสวยมาก น้ำตากระจกที่สิไหลนะครับ ไปแบบฟ้าวๆ
โอเค
<laughs> หนูช่วยถ่ายให้ลุงได้ไหม หนูไม่ต้องกดอะไรนะลูกเพราะว่าตอนนี้ลุงถ่ายวิดีโออยู่หนูกดแค่นี้มันก็จะเป็นรูปแล้วนะ
อ๋อได้ค่ะ
กดเสร็จแล้วก็ไม่ต้องกดอะไรนะลูก
ได้ค่ะ
เก็บน้ำตาด้วยนะลูก
เออชึบ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เรียบร้อยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ไปกราบมา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาโน ศิลสาตังนะมามิหัง อิเจวะ มัน อิเจวะ มัจจมิตนะมะสเนยัง นะมัสสมาโน รัตนะตยังยัง ปุญญาภิสัมปาวิปุลังพุทธัง สัทธานุภาเวนะ อะ ตันตรายโยพระบรมสารีริกธาตุอันเป็นที่พึ่งของชาวโลก ข้าพเจ้าขอนมัสการ พระบรมสารีริกธาตุ นั้นด้วยเสียงเคาะเมื่อข้าพเจ้านมัสการพระรัตนตรัยด้วยการนมัสการของสมบูรณ์เช่นนี้ ขอข้าพเจ้าได้รับความสุข
หลังจากที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จดับขันธปรินิพพาน
แล้ว พุทธานุภาพแห่งการนมัสการพระรัตนตรัยนั้นจงเป็นผู้ประสบจากอันตราย
การถวายพระเพลิงพุทธสรีระ ได้ปรากฏพระธาตุเขี้ยวแก้วสองซี่
ทั้งปวงเทอญ
ซึ่งหนึ่งในนั้นถูกนำไปยังซีลอน ปัจจุบันคือศรีลังกา
ข้าพเจ้า
โดยเหล่าสาวกของพระองค์
ได้เป็นภาษาสัพพะสาว
ส่วนอีกชิ้น
สา
ถูกนำไปยังอุดิยานา
พระเจ้า พระ
ปัจจุบันอยู่ในปากีสถาน
สิเจต สอง
จากนั้นไปยังหลวง
ข้าพเจ้าและ
ปัจจุบันคือมณฑลภูฏาน
ข้าพเจ้าตัดโทษ
ในซินเจียงประเทศจีน ในช่วงกลางศตวรรษที่ 5 หลวงจีนฟาเสีย สมณจีนรูปแรกที่ได้เดินทางไปสู่พระศาสนา พระฟาเสียได้นำพระเขี้ยวแก้วกลับไปที่เมืองหลวงของราชวงศ์ฉี คือเจี้ยนคัง ปัจจุบันคือหนานจิง หลังจากสถาปนาราชวงศ์สุย พระเขี้ยวแก้วถูกส่งไปยังฉางอัน และต่อมาถูกย้ายไปที่เมืองหลวง ปัจจุบันคือปักกิ่งของราชวงศ์หลิว ในที่สุดพระธาตุได้รับการเก็บรักษาไว้ในเจดีย์เก้าเจี้ยนของวัดหลิงถวัลย์ในปีพุทธศักราช 1914
โทอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ
วัดคลังแสงศักดิ์สิทธิ์ เจดีย์พระเขี้ยวแก้วที่บารมี
สันทิฏฐิโกอากาลิโก
เจดีย์พระเขี้ยวแก้วของพระพุทธเจ้า
เวทิตโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง
เป็นเจดีย์ที่ยิ่งใหญ่เพียงแห่งเดียว สำหรับการอนุรักษ์พระพุทธศาสนา ที่สร้างขึ้นหลังปี 1949 ได้รับการสนับสนุนจากแวดวงชาวพุทธในประเทศจีน
โฆโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัต
เจดีย์ถูกสร้างขึ้นที่วิหารแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
สัพพะโตสาวกสังโฆ
ซึ่งเป็นสถานที่ที่สอง
ทักขิณโยอัญชลี
ในความที่ยิ่งใหญ่ในประเทศจีน ประดิษฐานพระเขี้ยวแก้วของพระพุทธเจ้าศากยมุนีที่เก็บรักษาไว้ในประเทศจีนจำนวนกว่า 1,500 ปี พระเขี้ยวแก้วเบื้องบนขวา ท้าวสักกะอัญเชิญไปประดิษฐานณจุฬามณีเจดีย์เมืองสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธ
พระเขี้ยวแก้วเบื้อง อัญเชิญไปประดิษฐานณเกาะดาวดึงส์ พระเขี้ยวแก้วเบื้องต่ำซ้ายประดิษฐานณพระพญานาค
ภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอกาลิโกเอหิปัสสโก
พระเขี้ยวแก้วเบื้องบนซ้าย
โอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตพ
อัญเชิญไปประดิษฐานณพระมหาเจดีย์ณวัดหงกวน
สาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง
บูชาเจดีย์พระธาตุคลังแสง
โฆ สาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร ทาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสโก โอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพมินโยหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะติทังจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริส โตสาวกสังโฆอาหุเนยโย ปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตโพมินโยหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสภควะ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ เดี๋ยวสิ เวียนประทัก เวียน อิติปิโสสามรอบกับพระธาตุเขี้ยวแก้วเนาะ ขอหยุดวิดีโอไว้แค่นี้ก่อนสาธุ คานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตโร อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโก วิญโญหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน สังโฆยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิ กลาเอสภควโตสาวกสัง อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนย กรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติโอ้นั่งอยู่ข้างบนน่ะสี่รูปเนี่ยนึกว่าแม่นอัน พระปลอมบ่แม่นพระปลอมตัวพระองค์แท้ๆตัวนี้พระเป็นพระจีน นั่งอยู่ในเก้าอี้นะครับ ตอนแรกนึกว่าเป็นรูปปั้นเซรามิก อ๋อเป็นพระแท้ๆตัวนี้พระมาจากจีนเนาะนั่งเทิง อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ จรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโร รติสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกปัจจัตตังเวทิตโพมินโยหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโน สังโฆญายปฏิปันโนภควโต สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคคละเอสภควโต โคอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก เอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวิญโญหิติ โตสาวกสังโฆโอจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถะ เอสภควะ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ ครบ3รอบแล้วครับ เพิ่นสิมีตำรวจยืนอารักขาพระธาตุนะฮะทั้ง4ด่านด่านละ2นายนะครับเนาะ
เราเดินอ้อมแล้วเราก็มาสักการะกันถ่ายก่อน
ผมถ่ายให้ไหมพี่ เปลี่ยนกันถ่ายมา
ได้ค่ะ
พี่นั่งก็ได้ยืนก็ได้เอาทั้งสองท่าก็ได้โอ้ยกล้องสวยมากเลย เอาพี่อ่ะ
มองไม่เห็นแต่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมหยุด เดี๋ยวพี่เอาอย่างนี้ก็ได้ เนี่ยพี่กดตรงนี้
มองไม่เห็นเลยมันมีปรับแสงได้อยู่นะ ปรับแสงให้สว่างขึ้นน่ะ
ยากพี่
มันจะมีที่ปรับแสง
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่กด
มองไม่เห็นเลย
มองไม่เห็นเลยใช่ไหม
มันมืดมากเลยอ่ะมันต้องปรับแสงได้สิ
ครับไม่เป็นไร
เดี๋ยวนี้กล้องรุ่นใหม่ขาย
ขอบคุณครับ
นี่ อะไรนะ Apple รุ่นใหม่อะ A17 แค่2,000กว่าบาทเอง
ชัดใช่ไหม
Apple ถ่ายรูปชัด
โอเคครับสาธุสาธุ สาธุสาธุครับ